ขอบคุณคลิปต้นฉบับจาก Red Arcade
เฮ้ยสวัสดีผมเองมิกกี้เมาส์ อยากจะดูคลิปของผมไหม เงียบหาพ่อมึงเหรอ
เอ้ว่าไงอาติลือกำลังมองหาอ้วอยู่ใช่ไหมในนี้เสียงดังหน่อยนะลือทำใจหน่อยละกันนะที่นี่มันเป็นที่แข่งรถชั้นเยี่ยเลยและก็ที่นี่มันมีตำรวจอะอือหือ กูเทศบาลมั้งเนี่ยเฮียแม่งพูดบอกไม่มีตำรวจ ทำไมมันเปิดเปิดได้แล้ว เอาไอ้เชี่ยดิ
ล็อกเป้าหมายที่สองนาฬิกาเตรียมตัวยิงเลย
นี่เล็งตรงนี้แม่นๆเลยนะเพื่อนไปเลย เฮ้ยมึงลืมมอไซค์เพื่อนแต่เดี๋ยวก็ไปเอา
มอไซค์ไข่วะขโมยเลย <laughs> ขับหนี What the f
ย่อง สับคอแม่งเลยฮะ ถีบซ้ำย้อย เฮ้ยชิบหายรถจะระเบิดกูโดดลงก่อนเลย เฮ้ยเอามาลงไปจากตัวกูอย่า อย่า
วันนี้แหละวิชาสายลับที่เราเรียนมามันจะได้ใช้วันนี้จะเข้ามาลื่น สัตว์อายเขา
เอารถถังมาจอดตรงหน้ามัน หนีเลยน้อง ไม่ให้หนีอย่ายิงผมเลยครับพี่อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงผมพี่ว่าชิบหายลืมเจ็บ
ส่งที่นี่ใช่ไหมครับ ขอบใจมากไอ้น้องแล้วก็ฝันดีนะ ฝันดีหรือฝันเปียกไว้สัตว์ เอาละครับผู้โดยสารตอนนี้ถึงที่จุดลงจอดแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอลาตัวลาไปก่อน หืม อะไรวะ ชีวิตกูมันชิลอยู่แล้วกูไม่สนใจเลยหรอก ชีวิตนี้ดีดีฉิบฉับ ป้าเหนื่อยที่จะออกกำลังกายใช่ไหมครับ เป็นไงล่ะไอสัตว์นวัตกรรมกูไม่ได้ออกกำลังกายแล้วมึง ตายห่าไปซะ
อืมไม่อยู่ใช่ไหมเป่ากระบาลไว้เลย <laughs> แต่เฮ้ย ตุ๋ยกูไอ้เชี่ยนี่
เอา ไอ้หนุ่มอินเดียนี่มาทำอะไรบนรถกูเนี่ยเอามาเด้ารถกูอีกเอา เอา ไอ้ลืมตาว้าย
ย้อยไอ้ชี้
มึงดูมึงดูกูจะโดดร่มสุดเฟี้ยวเจียวพาคินไป โชว์เลยตอนนี้เจอวัยรุ่น boxing ที่
บ็อกซิ่งเชี่ยอะไรแพ้ปืนทั้งนั้นแหละเชี่ยโง่ฮะแกงเหม่อเลย เหม่อละเพื่อน หลบละหลบ ไอ้โง่
What กูอยู่ Inception ไงวันเนี้ย โลกไม่กลับหัว กูมาถูกที่ปะเนี่ย ฮัลโหล
ยัมมี่
อืมลีลาเจเด็ดลีลาเจเด้งเด้งเด้ากระเด้าคู่จึบชึบ
เอาเราต้องไปแบบเนียนๆแบบมือโปรนะเพื่อนอย่าตุกติกอย่าให้มันให้หน้าเหมือนเมียกูเลยขอยิงที
รู้ตัว ฮะ อะไรวะ
อะไรมันบอกว่ามึงหน้าเหมือนเมียมันกูไม่เล่นตูดนะไอ้เหี้ย
อืมแฟนผมในอนาคตปะครับเนี่ย
พูดเหี้ยอะไรกูมีจู่ไอ้สัตว์
หืม ทำอะไรกันวะ ชักขโมยรถเหรอ
ไอ้พวกมีคนเห็นเหตุการณ์ว่ะการเนเล่นแม่งนี่เลยลูกพี่เล่นมันเลย
ตันหน้าแม่งไอ้เชี่ย เฮ้ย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 มาต่อยกูมาต่อยกู
เอาแม่งดิเนี่ยเนี่ยมันเห็นเหตุการณ์ไอ้ใจตำรวจอะไรเอาแม่งดิไอ้
กูหลบขโมยรถหนีเลย
มันก็หลบหนีแล้ว
บาย
มึงจะหนีไปไหนวะนักยิงมันลงมาดิ
เอ๊ะแล้วกูขึ้นรถมาทำไมวะเนี่ย
ไปไปไปกู
เฮ้ไม่
มึงเอาลงเพื่อนกูคืนมันไปลอยลงไปลอยไปดี
เอ้ยรถกูมันลอยด้วย
มาลูกพี่โดนจัดการเอง มึงอย่าต่อยตันหน้าไม่เอาแม่งนี่เอาแม่งดีดีดีนี่
ดีพี่ดีดีดี เลสเตอร์ไปไหนวะนะ เอา เอาเลสเตอร์มึง เลสเตอร์มันเก่าแต่ว่าวันนี้สวนสาธารณะอากาศเย็นดีสบายจังเลยอยากเย็นมากกว่านี้จังเลย
ได้จัดให้
อืมทำไมกูเห็นเหมือนเครื่องบินกำลังจะขับมาชนกู เอ๊ะเดี๋ยวกันนะ คิดอะไรดีๆออกแล้ว จอดเลย จะชนแล้วหักหลบทิ้งเลย เอามายังเงา
กำลังไปเนี่ย ขากูสั้นเนี่ย
บอกไปแล้วว่ากูไม่มีเงินไงกูไม่ได้ต้องการเงิน ลุงสองคนนั้นทะเลาะอะไรนะวะ
ต้องการอะไรที่มันมากกว่านั้น
มึงอย่าบอกนะว่า
ใช่แค่มึงหันตูดมาให้กู เฮ้ยคลิปเหลืองไม่เอาแล้ว
งั้นมึงอยากได้อะไรเหมือนก็ไม่เอาคนเรามันต้องการเงินทั้งนั้นแหละเอ็งอยากได้อะไรล่ะเทเวอร์
ไอ้ลุงเฮียนี่มันทะเลาะอะไรกันวะ งั้นกูขอเมียมึงได้ไหมล่ะเพื่อน
กูจะบอกมึงเป็นครั้งสุดท้ายว่ากูชอบผู้ชาย
อ่ะแล้วตอนนั้นมึงบอกชอบผู้หญิงมึงสับสนเรื่องไงวะไอ้นาประจวดเอ้ย
และกูกินเรียบไม่บอกใคร
มึงหลอกให้กูมีใจแล้วมึงก็ทิ้งไปมึงวางหนวดลงถ้าไม่อยากแดกบาเรต้ากู
ได้ถ้านายอยากได้หนวดฉันนายก็เอาไปเลยแต่ฉันขอแลกกับหนวดนายได้ไหม
เชี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย ใครมาชนไอ้โบ้วะ โบ้ตื่น โบ้ เฮ้ย
เฮ้ย
มึงมึงใช่ไหม
มึง มึง
มึงใช่ไหม
มึงดูหมาดีๆดิ
มึงชนไอ้โบ้กูใช่ไหม มึงยังไงกูมีปืนไอ้สัตว์
เฮ้ยขอโทษครับพี่หมาก็ไม่อยู่ไม่ได้ทำ หนีก็ลังเกอ
เฮ้ย
อืมเอาละถึงบ้านแล้วเข้าบ้านก่อนดีกว่า เอ๊ะแล้วประตูบ้าน เชื่ออะไรวะนะ
เอาเลยผ่านหน้าไปวะ
มาที่อะไรเจ๊ กดโทรศัพท์ทำไมฮะ ผับกูไม่ต้อนรับคนข้างสวัสดีครับ เอา เอ ที วี กูความ ดันก็ไม่ไปปัญหานี้จะหมดภายในสามสองไม่ไม่หายเอาอีกรอบแล้วกันนะ อ่าฮ่า ละ กูเพิ่งเอาขึ้นเมื่อกี้นี้ <laughs> มันต้องมีสักคนแหละลงไปบุ๋งแน่ เย้ยใครยิงชิบหาย รถพี่ฟรังกี้นี่โคตรแรงให้จ้า เพ่ รถเพ่เป็นอะไรครับเพ่ รถพี่ใหม่แกะกล่องหมายถึงกล่องจริงๆไอ้เฮียแม่งเป็นสี่เหลี่ยมเป็นกล่องเลย กูนึกว่ากูเล่นไมน์คราฟอยู่ รถเปิดประทุนครับพี่ เฮ้ เอ๊รถเลี้ยวไม่ได้เดี๋ยวเป็นไงล่ะนี่แหละรถที่มาจากโอไฮโอก็เงี้ยแหละ เฮ้ยดูพี่นะน้องแสน เฮ้ยเคยเห็นคนหายไหมเปล่าเสกให้ดู ล้างรถแบบ speed ทำอย่างนี้นี่เอง เฮ้ยล้างรถเหรอ ชนแม่งเลย เสร็จอย่างรวดเร็ว เอ้ยรถกู เพิ่งล้างมา ขึ้นตึกก่อน โอ้ไข่กู ไอ้ลูกพี่นั่นมาขโมยลูกอมเราไป นี่ใช่ไหมอืมต่อหน้าต่อตาเจ้าหน้าที่นั่นก็หมายความว่าปืนมันต้องมาแล้วไง ยิงแม่งได้ให้มันรู้ว่าที่นี่อเมริกาเชียประเทศเสรีเชียเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปเอ้า เข้าไปทำไม เอ้า ระเบิดเลยอาจารย์